ดอกไม้ที่เธอไม่เห็น ก็รู้เป็นได้แค่ไหน ถึงฉันจะทำ เรื่องใดๆ แต่ข้อความที่ได้เห็น กับยิ้มของเธอแบบนั้น นิทรา สู่สวรรค์ สู่ยังวิมานที่ปลายขอบฟ้า ก้มกราบอำลา ด้วยน้ำตาอาลัย ท่านลงมาจากบนฟ้า จากสวรรค์
ว่าถนนคนเดินที่ท่าแพไม่ได้มีดีเฉพาะสินค้าอาหารเครื่องดื่มหรือของที่ระลึกเท่านั้น จิตวิญญาณของความเป็นเชียงใหม่ ยังซ่อนไว้บนถนนสายต่างๆ ผ่านสถานที่สำคัญสำคัญอีกหลายแห่ง ซึ่งในวันนี้นะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับเทศบาลนครเชียงใหม่ จะพาท่านไปสัมผัสจิตวิญญาณของเชียงใหม่ ที่ต่อเนื่องยาวนานมา 700 กว่าปี หลายท่านอาจจะยังไม่เคยได้สัมผัสว่า มีสถานที่สำคัญหลายแห่ง ที่เรายังไม่ได้ไปอยู่ใกล้ๆนี้แหละครับนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่มีคุณค่าทางจิตใจที่บ่งบอกถึงจิตวิญญาณของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน
เราการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองเนี่ยได้เล็งเห็นนะครับถึง
เดี๋ยว
ความรู้ความสามารถภูมิปัญญา ของชาวเชียงใหม่ นะครับแล้วถนนคนเดินเนี่ยเป็น ประตูหลักนะครับที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาได้สัมผัสถึงกลิ่นอายวัฒนธรรม นะครับเราก็ร่วมกับจังหวัดนะครับแล้วก็เทศบาลด้วย จะเข้ามาช่วยกันศึกษานะครับว่า อย่างไรที่จะทำให้นักท่องเที่ยว ได้รับ ความแตกต่างทางวัฒนธรรม ได้ประทับใจใน คนเชียงใหม่ นะครับแสดงแสงสี ประมาณ10จุดที่สำคัญรอบหัวเมืองเชียงใหม่นี้นะครับ ทำให้นักท่องเที่ยวนะเกิดการกระจายตัวแล้วไปดูศิลปะวัฒนธรรมดูวัดวาอารามยามค่ำคืน ซึ่งเป็นไนท์มาร์เก็ตอย่างแท้จริงนะครับ
และนี่คือพิธีเปิดงานเชียงใหม่ Night มองที่กล้องหลักของเราได้เลยนะคะทางด้านหลัง คอนเสิร์ตเป็นฟรีคอนเสิร์ตด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งพื้นที่ทางด้านหน้าเวทีของเรา ก็จะเปิดให้กับแฟนคลับทุกๆท่านด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ Later on tonight you experience spectacular show.
เดินค่อยๆเดินโอ้ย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 
เดินค่ะเดินเดินเดินทุกท่านอย่าผลักกันทุกท่านอย่าผลักกันเพราะว่าเดี๋ยวด้านหน้าเจ็บ
ช้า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  moonwalk moonwalk moonwalk
หยุด
moonwalk
แหมเก็บตังค์ซะดีใจเย็นนะใจเย็นนะ
ผนวกกับ event marketing นะครับ ก็จะมีการแสดงทั้ง พื้นบ้านนะครับ แล้วก็เรื่องของ ประยุกต์ด้วยนะครับ แล้วก็เราก็ ติดตั้งนะครับแสงสีเนี่ย10สถานที่สำคัญโดยรอบนะครับของ ถนนคนเดินท่าแพครับ